รู้ไหมครับว่าใน1ห่อมีปีโป้สีเขียวกี่ชิ้น กลับมาแล้วนะครับกับรายการ #boss ผู้รอบรู้นะครับเป็นรายการที่ผมจะตอบโต้กับใครก็แล้วแต่ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นรายการ Q&A นั่นเองนะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับเรามาเริ่มจากคำถามที่ 1 กันเลยดีกว่านะ #boss ผู้รอบรู้พี่ครับทรายมีกี่เม็ดครับทรายในโลกนี้นะครับมีจำนวน 7.5 คูณ 10 ยกกำลัง 18 เม็ดด้วยกันนะครับก็เป็นจำนวนคร่าวๆนะครับถ้าอยากเอาให้ชัวร์ก็ลองไปนับดูนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่าคำถามต่อไป #boss ผู้รอบรู้อะไรเอ่ยตามไดโนเสาร์มาก็ให้คนหรือเปล่านะหรือว่าอะไรอ๋อรู้แล้วครับสิ่งที่ตามไดโนเสาร์มานะครับอันนี้เป็นคำตอบที่แบบว่าต้องมีความรู้เยอะมากถึงจะตอบได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันคือไดโนอาทิตย์
No.
คำต่อไปครับพี่ชอบกินข้าวอะไรครับก็แล้วแต่วันนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับชอบกินข้าวสุกครับเพราะว่าข้าวดิบเนี่ยมันแข็งครับมันไม่ค่อยอร่อยครับ #บอสรู้พี่คะคิดว่าถ้าสมมุติพี่ไปญี่ปุ่นแล้วแกล้งทำเป็นกระเป๋าตังค์หล่นพี่คิดว่าคนญี่ปุ่นที่เดินผ่านไปผ่านมาจะเก็บกระเป๋าตังค์ให้พี่ไหมเอาความคิดส่วนตัวนะคิดว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนดีหรือคนเลวมากกว่ากันค่ะ I'm sorry too long จริงๆแล้วในแต่ละประเทศนะครับก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีเหมือนกันนะคำตอบนี้ขอตอบว่าแล้วแต่ว่าน้องไปอยู่ย่านไหนดีกว่าถ้าเกิดอยู่ย่านที่แบบโจรชุกชุมยังไงก็หายชัวร์อยากรู้ไปลองคำถามต่อไปครับแฮชแท็กบอสผู้รู้มีคำถามดังนี้ 1 กล้อง360 ที่พี่ใช้ถ่ายคือกล้องอะไรครับโอเคกล้องที่ใช้ถ่ายนะครับเป็นกล้องที่ชื่อว่า ricoh นะครับ Theta S ก็ใครที่คิดจะซื้ออย่าเพิ่งซื้อตอนนี้นะรุ่นใหม่ๆน่าจะออกมาเร็วๆนี้ 2 ระหว่างกินข้าวก่อนค่อยแปรงฟันหรือแปรงฟันก่อนค่อยกินข้าวอันนี้มันไม่ใช่คำถามให้เลือกเหรอให้เลือกก็คงเลือกแปรงฟันหลังกินข้าวนะเพราะว่าเศษอาหารมันคงเข้าไปแล้วหลังกินข้าวใช่ไหมคำต่อไปบอสรู้ทำไมพี่รู้แล้วทำไมผมไม่รู้แต่ทำไมผมรู้พี่บอสเลยรู้แล้วก็ไม่รู้ตกลงจะรู้หรือไม่รู้งงแป๊บงงด้วยดิคำต่อไปนะครับพี่ครับทำไมปีโป้สีเขียวที่บรรจุมาในถุงถึงมีน้อยกว่าสีอื่นๆแฮชแท็กบอสรู้เฮ้ยเอาจริงไม่รู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปสืบมาให้นะครับไปพบกับพิธีกรนอกสนามกันเลยสวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะครับวิธีทำก็คือแยกออกมานะครับเอาปีโป้นี่แหละแล้วข้างหลังมันจะใสๆใช่ไหมครับก็เลยสามารถดูได้ว่าข้างในเนี่ยมันมีสีเขียวกี่ชิ้นนะครับนับแล้วก็แยกออกมาดูนะและอันนี้ครับคือผลนะครับจากซ้ายไปขวานะซ้ายสุดก็คือจะมีสีเขียว1อันไล่มาเรื่อยๆนะครับ1 2 3 4 5จะเห็นได้ว่าในจำนวน10ถุงนะครับสีเขียวมี2ชิ้นประมาณ3ถุงนะครับอันนี้คือห่อที่มีชิ้นเดียวนะครับเห็นไหมสีเขียวอันเดียวแล้วก็ไม่มีเลยหมดแล้วนะไม่มีแล้วมีทั้งห่อมีสีเขียวอันเดียวส่วนห่อตรงนี้นะครับจะมี5ชิ้นเลยด้วยกัน1 2 3 4 5นะมีสีเขียว5อันเลยในห่อเดียวนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเรารู้ได้เลยว่าการใส่ของเขามันเป็นแบบ random นะครับปีโป้แต่ละห่อเนี่ยมีสีที่ไม่เท่ากัน ถ้าใครจะจัดปาร์ตี้แล้วหวังว่าแกะออกมาทุกห่อจะมีจำนวนสีเท่ากันนะคิดผิดเพราะฉะนั้นทางที่ดีไปดูหลังห่อแล้วก็นับจำนวนเอาจะชัวร์กว่าว่าอยากได้สีไหนเยอะนะแฮชแท็กบอสรู้โฆษณานิดนึงพี่เสื้อราคาเท่าไหร่ครับโอ้อันนี้ไม่ใช่คำถามนะครับแต่ว่าก็จะตอบอยู่ดีนะครับ <laughs> โอเคเสื้อที่ใส่อยู่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะหรือว่าตอนนี้รุ่นใหม่ที่ออกมาเป็นสีดำนะครับคือเสื้อทารกนั่นเองราคาอยู่ที่350นะครับฟรี EMS ก็ไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ Facebook Page BossKerati นะครับทำไมพี่ถึงซื้อโน้ตบุ๊กครับ #บอสรู้เครื่องนี้ใช่ไหมครับ จริงๆ ทุกเครื่องแหละผมพยายามจะซื้อโน้ตบุ๊กตั้งแต่ตอนเด็กๆ ก็ใช้ PC มาตลอดแหละ แต่ว่าพอโตขึ้นแล้วมันต้องเดินทางไม่ว่าจะเป็นไปเรียนหรือว่าไปทำงาน เราก็ต้องใช้คอมก็เลยต้องเอาที่มันพกพาสะดวกหน่อย ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเคยแบก PC เนี่ยแบกไปมาไปมาช่วงนั้นก็บ้ามากก็เลยเป็นบทเรียนรู้ว่าเฮ้ยซื้อโน้ตบุ๊กเถอะคำถามต่อไปนะครับแฮชแท็กบอสรู้ทำไมยีราฟคอยาวยีราฟมันคอยาวนะครับก็เพราะว่ามันวิวัฒนาการขึ้นมาสามารถที่จะกินอาหารที่มันอยู่สูงกว่าที่สัตว์อื่นไม่สามารถไปหยิบถึงได้นะครับมันเลยมีคอยาวนั่นเองเมื่อไหร่เราจะไปสร้างบ้านบนดาวอังคารได้คะได้เมื่อคนสามารถไปถึงดาวอังคารได้นะแต่ณวินาทีนี้นะครับยังไม่มีมนุษย์คนไหนไปถึงนะครับก็มีแค่การส่งหุ่นยนต์ไปโดยนาซานั่นเองบอลไทยจะไปบอลโลกปีไหนครับก็คาดว่าจะเป็นปีเดียวกันกับที่คนนั้นไปสร้างบ้านบนดาวอังคารได้ครับจักรวาลเกิดจากอะไรครับแล้วสิ่งที่ทำให้จักรวาลเกิดมันเกิดจากอะไรมาจากไหนมันมาได้ยังไงอะครับเกิดมาจากสิ่งที่เรียกว่า Big Bang ครับก็คือการระเบิดครั้งใหญ่ซึ่งไอ้เจ้า Big Bang เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงอันนี้โอ้โหมันเล่าไม่จบอะเอาประมาณว่ามันคล้ายๆกับหลุมดำแล้วกันทุกอย่างมาอัดกันควบแน่นมากแล้วพอมันถึงจุดหนึ่งมันก็ระเบิดออกนะครับกลายเป็นจักรวาลที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะในขณะทุกวันนี้นะจักรวาลก็ยังขยายอยู่นะมันไม่ได้อยู่นิ่งนะครับผมชอบพี่นะ55บวกเอาลงคลิปด้วยนะครับโอเคครับจัดไปลำโพงที่ใช้เป็นลำโพงมอนิเตอร์เปล่าครับแฮชแท็กบอกเรารู้พวกนี้ใช่ไหมครับถูกต้องครับคำต่อไปครับแฮชแท็กบอกเรารู้เปิดวงเล็บ x ยกกำลัง2บวก 14x บวก 49 ปิดแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรครับขอไว้บอร์ดโอเคในเมื่อเราไม่มีไว้บอร์ดนะครับเราก็จะมาใช้กระดาษกันนี่แหละ x ยกกำลัง2บวก 14x บวก 49 แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรมันก็ต้องเป็นอะไรที่บวกกันแล้วได้อันนี้นะครับแล้วก็คูณกับตัวมันเองแล้วได้อันนี้ให้เดาก็น่าจะเป็น7นะครับก็คงจะเป็น x บวก7แล้วก็ x บวก7ได้ป่ะอ่ะไหนลองเช็คนะครับ x คูณ x ได้ x 2 x คูณ7ได้ 7x 7คูณ x ได้ 7x 7คูณ7ได้ 49 อันนี้เราก็มารวมกันนะครับกลายเป็น x 2บวก 14x บวก 49 ถูกไหมเหมือนกันโอเค เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ x บวก7คูณด้วย x บวก7ครับดาวเป็นทรงกลมแล้วทำไมเราวาดดาวเป็น5แฉกครับขอไว้บอกอีกรอบนึง <laughs> ดาวเป็นทรงกลมแต่ทำไมวาดเป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะดาวมันส่องแสงออกมานะครับส่องแสงมาแล้วถ้าวาดอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นพระอาทิตย์ใช่ไหมซึ่งพระอาทิตย์ก็เป็นดาวแต่ว่าถ้าวาดอย่างเงี้ยมันเสียเวลาซึ่งเขาก็เลยวาดอย่างนี้เร็วกว่าเยอะเลยโจทย์คณิตศาสตร์นะครับยาวเลยก็บอกแค่ว่าตอบให้ได้ภายในต่ำกว่า1วินะครับโอเค1 2 3 ได้แล้วคำตอบเร็วกว่า1วินะครับ 699138705.847 ว้า ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม ก็จบแล้วนะครับกับรายการ #BossRu นะครับ EP 3 นะ ก็ใครอยากรู้อะไรก็ถามมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้แล้วเดี๋ยวก็จะพยายามไปตอบในคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ like subscribe ใครที่ยังไม่ subscribe นะ อย่าลืมไปกด subscribe นะครับ มันช่วยให้ผมทำคลิปต่อไปได้ดีมากเลยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ <coughs> ทรงผมใหม่เป็นไงบ้างครับแปลกไม่ค่อยชินเท่าไหร่
Okay.